โห คุณไอซ์คะ แพงขนาดนี้ หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ หนูเกรงใจ
อืม รับเอาไว้เถอะ ถ้าเกรงใจอ่ะ หนูก็รับเอาไว้เถอะนะ เนี่ยผมอุตส่าห์ไปยืนเลือกตั้งสามชั่วโมงเลยนะ ผมว่าชุดนี้มันเหมาะกับคุณ ก็เลยอยากให้คุณใส่น่ะ
ก็ได้ค่ะ หนูรับไว้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่เป็นการทำอาหารครั้งแรกของผม ถ้ารสชาติไม่ค่อยอร่อย ก็ต้องขอโทษด้วยนะ
คุณไอซ์ตั้งใจทำขนาดนี้ อร่อยอยู่แล้วค่ะ งั้นหนูขอชิมเลยนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ทำให้หนูทาน
อีฟ้า เป็นอะไรหรือเปล่า
เอ่อ ไม่เป็นไรค่ะ หนูคงหิวมากไปหน่อย
แต่อาการเหมือนคนท้องเลยนะ นี่อิงฟ้ากำลังท้องหรือเปล่า
เอ่อ ไม่ไม่ใช่หรอกค่ะ หนูชอบอาเจียนเวลาท้องว่างแบบนี้ตั้งแต่เด็กอะค่ะ
งั้นถ้ากินเสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนนะ ถ้าอาการดีขึ้นเดี๋ยวผมจะไปส่งนะ เออแล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ย คุณสามารถมาได้ทุกเมื่อเลยนะ ตามสบายนะ ผมขอตัวก่อน
ขอบคุณค่ะ เราคงต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะเราไม่มีอะไรเหมาะสมกับคุณไอซ์เลย
อยากให้ผมเดินไปส่งคุณที่บ้านไหม ผมจะได้ไปแนะนำตัวกับคุณแม่คุณด้วย แม่คุณจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงไง
ต่อไปนี้ หนูไม่อยากเจอพี่อีก พี่ช่วยทำเหมือนว่า เราสองคนไม่เคยเจอกัน ไม่เคยรู้จักกันได้ไหมคะ
โอเค ถ้ามันเป็นความต้องการของคุณ ผมทำให้ก็ได้ แต่ผมต้องรับผิดชอบในคืนนั้นก่อน
ได้ค่ะ
นี่มันต้องการให้เรายุ่งเกี่ยวด้วย อยากไล่เราไปจากชีวิตขนาดนั้นเลย ใส่เลขบัญชี แล้วเงินที่ต้องการ แล้วลงไปจากรถผมซะ
อ่าอิงฟ้าไปไหนมาลูกโอ้ยแม่คิดถึงเป็นห่วงมากเลยไปไหนมาลูกโอ้นั่งนั่งนั่งพักก่อนนะลูกนะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมวันนี้ถึงดูแปลก
อืมกินน้ำก่อนนะแล้วเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังเก่งมากเลยลูกรัก
ๆ ขอบคุณนะคะ ว่าแต่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ วันนี้ดูอารมณ์ดีเชียว
มันก็ไม่มีอะไรหรอกนะ แค่ฉันดีใจอ่ะว่าฉันจะได้เงินห้าแสนจะได้ส่งลูกบอยไปเรียนต่างประเทศไงล่ะก็แค่นั้น
ห้าแสน นี่แม่ไปหามาจากไหนเหรอคะ
<laughs> ก็เงินสินสอดที่ฉันยกแกให้คุณโมเดลลูกชายสอสอยังไงล่ะ
นี่แม่ยกหนูให้คนอื่น โดยไม่ถามหนูสักคำเลยเหรอ
ทำไมฉันเลี้ยงแกมาฉันจะทำอะไรกับแกก็ได้
ไม่ หนูไม่แต่ง แม่ไม่มีสิทธิ์มายกหนูให้คนอื่น
<laughs> ฉันรู้อยู่แล้วว่าแกจะต้องไม่ยอม ขอโทษด้วยนะลูกสาวตัวน้อย <laughs> หลับสบายเลยใช่ไหม อิงฟ้า เครื่องประดับของแก มันไม่เหมาะกับแกหรอกนะ มันเหมาะกับฉันมากกว่า หลับให้สบายนะลูกรัก นอนดีๆนะลูก ลูกรักของแม่ อุ๊ย พ่อโมเดลมาแล้วเหรอจ๊ะอ๋อน้ำไม่อยู่ขัดจังหวะดีกว่า เต็มที่เลยนะคะ
ข้าพเจ้าขอสาบานว่าจะไม่ลักเล็กขโมยน้อย ทรัพย์สินในบ้านของเจ้านายเป็นอันขาด
ว่าจะไม่ลักเล็กขโมยน้อย ทรัพย์สินในบ้านของเจ้านายเป็นอันขาด
หากผิดคำสาบาน ขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน
หากผิดคำสาบาน ขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน
กราบ
นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ
ก็กลับนะสิ เงินแสนมากองตรงหน้า ใครไม่เอาก็บ้าแล้ว
ก็ช่างมันสิ ก็ดีเหมือนกัน ถือว่าตัดคู่แข่งไปอีกหนึ่ง ในเมื่อมันตัดโอกาสตัวเองที่ไม่อยากเป็นแม่บ้าน ได้เงินเดือนเดือนละแสนก็ช่างมัน
พวกโง่ กว่าจะได้เงินแสนต้องทำงานหนักแน่แต่ถ้าเอาเงินตรงนี้ไปก็ได้เลย ไม่ต้องทำอะไร ฉันไปแล้วนะ
เดี๋ยว ใครบอกให้เธอเอาเงินไปได้
อะไร ก็แกเอาเงินมาวางให้ฉันเองไม่ใช่เหรอ
ใครบอกว่าให้ เงินพวกเนี้ยเจ้าของก็ยังไม่เอ่ยปากบอกว่าให้เลย เธอก็ลองเอาไปดูสิเดี๋ยวจับเธอส่งตำรวจแน่
เออเออเออไม่เอาก็ได้วะอ่ะ ไปคัดเลือกต่อก็ได้
ไม่ได้ เธอตกรอบแล้ว ขนาดฉันให้เธอสาบาน เธอยังทำไม่ได้เลย คืนฉันรับเธอเข้ามาทำงาน ข้าวของในบ้านของฉันคงได้หายหมดแน่ ออกไปได้ละ เธอไม่มีสิทธิ์ในการคัดเลือกนี้แล้ว
โอ๊ย เงินก็ไม่ได้ งานก็ไม่ได้ เฮ้ย ไปก็ได้วะ
เอาละครับ ด่านนี้จะเป็นด่านทดสอบความอดทน อย่างที่ทราบกันดีนะครับ เงินเดือนหลักแสนที่จะได้รับ ก็ต้องแลกมาด้วยแรงกดดันในการทำงานเช่นกัน เพราะฉะนั้นผมต้องการคนที่มีความอดทนสูง ด่านนี้ผมจะให้พวกคุณลงไปแช่ในอ่างนี้ ใครแช่ได้นานที่สุดก็จะได้รับคะแนนนำหนึ่งแต้ม
แค่แช่ในอ่างเนี้ยสบายมากเลยค่ะ
งั้นถ้าพร้อมแล้ว ก็ลงแช่ได้เลยครับ
ฮะ น้ำแข็ง
ใช่น่ะสิครับ คุณคิดว่าพวกผมจะให้คุณแช่ในอ่างธรรมดางั้นเหรอครับ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกครับ ฟุก ใส่น้ำแข็งลงไป
ครับ
นี่เธอ ถ้าทนไม่ไหวอ่ะ ก็ขึ้นจากอ่างไปเลย
เอ้า เรื่องอะไร ฉันจะต้องยอมแพ้เธออะ
ฟุก เพิ่มน้ำแข็งลงไปอีก
ฮะ นี่ ฉันชักก็ทนไม่ไหวแล้วนะ ขึ้นจากอ่างไปสักทีดิเธออะ
นี่ ถ้าเธอไม่ไหวเนี่ย เธอก็ขึ้นไปเองสิ จะมาบอกให้ฉันยอมแพ้แบบนี้ได้ยังไงอะโอ๊ย
อืมหยิบบ้านี่
โอเค เยี่ยมมากครับ ยืนขึ้นได้แล้วครับ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ผมดีใจด้วยนะครับ ที่พวกคุณผ่านบททดสอบนี้ได้ ผมจะได้มั่นใจว่าพวกคุณสามารถทำงานภายใต้แรงกดดันได้ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะให้พวกคุณพัก สามสิบ นาที ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ไปเจอกันที่ด่านต่อไป ไป
โอ๊ย นี่คัดเลือกแม่บ้าน หรือว่าคัดเลือกทหารรบวะเนี่ย อะไรมันจะโหดขนาดนี้วะเนี่ย โอ๊ย
เอ้า ไม่งั้นอ่ะ เขาจะกล้าให้เงินเดือนเป็นแสนเหรอ
ฉันรู้แล้วอย่ะ ไม่งั้นน่ะ ฉันจะมาสมัครหรือไง ฮะ และอย่าคิดนะ ว่าด่านอื่นแกผ่านมาได้ แล้วด่านต่อไปเนี่ย แกจะชนะฉัน ฝันไปเถอะ
ของแบบเนี้ยมันวัดกันที่ความสามารถ มาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ ฉันไม่ยอมแพ้คุณง่ายๆหรอกนะ
หืม คิดว่าตัวเองเก่งนักเหรอ คอยดูนะ ฉันนี่แหละจะเป็นคนทำให้แกตกรอบ เฮ้ย
เอาละครับ ก่อนที่จะไปด่านสุดท้าย ผมต้องให้พวกคุณสองคนรับทราบสัญญาการทำงานกันที่นี่ก่อน เผื่อพวกคุณเปลี่ยนใจไม่ไปต่อ
โอ้โห เป็นคนใช้ได้เงินเดือนตั้งหนึ่งแสน ใครจะไม่ไปต่อล่ะคะ
งั้นก็มาเปิดสัญญาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดพร้อมกันเลยครับ
ข้อที่หนึ่ง สาวใช้ที่นี่ต้องอยู่กินบ้านเจ้านาย ทำงาน สิบสอง ชั่วโมง แต่หากมีเรื่องจำเป็นนอกเวลาเหนือเวลางาน ก็ต้องเรียกใช้ได้เสมอเมื่อจำเป็น
โห แบบนี้ก็เท่ากับว่าทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอะสิคะ
เพราะงี้แหละครับ ผมถึงให้เงินเดือนเยอะกว่าที่อื่นเป็นหลายเท่าไงครับ ก็แล้วแต่พวกคุณนะครับ ถ้าไม่โอเค ก็ไม่ต้องทำครับ
โห เงินเดือนตั้งหนึ่งแสน ทำก็ได้วะ ไหวสิคะ ทำไหวอยู่แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมกับผู้ช่วยของผมจะอ่านข้อตกลงทั้งแปดข้อให้ฟังนะครับ มาต่อกันข้อที่สองเลยนะครับ สาวใช้จะต้องทำอาหารเป็นทุกเมนู ไม่ว่าจะไทยหรือนานาชาติ ทั้งคาวและก็หวาน
ข้อสามสาวใช้ต้องขับรถได้ทุกชนิดและมีใบขับขี่
ข้อที่สี่สาวใช้ต้องสื่อสารภาษาอังกฤษเป็น
ข้อที่ห้าต้องแต่งหน้าและทำผมเลือกชุดที่ถูกกาลเทศะให้เจ้านายได้
ข้อที่หกต้องรู้ทันข่าวสารทุกอย่างและสามารถตอบเจ้านายได้
ข้อที่เจ็ดต้องตรงต่อเวลา ห้ามมาสายห้ามขาดงานและห้ามมีโลกส่วนตัว
ข้อที่แปดสาวใช้ต้องปฐมพยาบาลเป็น หากเจ้านายเกิดมีเหตุฉุกเฉินขึ้นมา และที่สำคัญกฎทุกข้อต้องจำให้ได้ และก็ต้องทำให้ได้ด้วย จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในอนาคต มีข้อไหนที่พวกคุณทำไม่ได้บ้างครับ
ฉันทำได้หมดทุกข้อเลยค่ะ
จะบ้าเหรอ เธอเนี่ยนะทำได้ทุกข้อ
ฉันเตรียมใจมาตั้งแต่ทราบว่าเงินเดือนหลักแสนแล้ว ฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าสัญญามันต้องไม่ธรรมดา
ขอบคุณนะครับที่เข้าใจอ๋อผมลืมบอกไปอีกอย่างนะครับ หากสาวใช้คนไหนทำงานได้ดี ทุกๆสามเดือน ผมจะมีโบนัสให้ครับ
ฉันทำได้ค่ะ ฉันทำได้ทุกข้อเลยค่ะ ไม่มีปัญหา
ดีครับ เอาละครับสำหรับด่านสุดท้าย ผมจะให้พวกคุณทำความสะอาดห้องห้องหนึ่ง ส่วนเกณฑ์ในการพิจารณานั้น ผมขอเก็บไว้เป็นความลับนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกพวกคุณ หลังจากที่พวกคุณทำความสะอาดเสร็จ ส่วนใครที่ผ่านด่านนี้ คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ ผมให้เวลาพวกคุณ สามสิบ นาทีในการทำความสะอาดห้องนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะไปรอข้างนอก
ไม่มีกล้องแบบเนี้ยนี่คงจะเป็นด่านทดสอบจิตใจสินะ ว่าใครจะห้ามใจได้ไม่หยิบสมบัติออกไป
ให้เข้ามาทำความสะอาดในห้องเก็บสมบัติที่ไม่มีกล้องวงจรปิดสักตัวแบบเนี้ยต้องเป็นการทดสอบจิตใจแน่ๆเลย <laughs> ถึงขนาดนี้แล้ว ฉันต้องชนะให้ได้ จริงสิ แค่เราทำให้เยนนี่แพ้ แค่เนี้ย เราก็กลายเป็นผู้หญิงที่ชนะแล้วนี่
นายครับ ปล่อยแม่บ้านไว้ในห้องเก็บสมบัติแบบนั้นเนี่ย นายแน่ใจได้ไงครับว่าสองคนนั้นน่ะจะอดใจไหวไม่โลภแอบหยิบของมีค่าออกมาด้วย
ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะ ว่าพวกเธอจะอดใจไหวหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก็รู้ว่าใคร คือคนที่ฉันไว้ใจได้
หมดเวลาแล้วครับ เชิญพวกคุณสองคนออกไปได้เลย
ค่ะ
เอาละครับ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าพวกคุณสองคนไม่ได้หยิบของมีค่าอะไรออกมา ผมขอสแกนตรวจให้แน่ใจก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ ฉันไม่ได้หยิบอะไรออกมาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีกคนนึงอ่ะก็ไม่แน่ ตรวจฉันก่อนได้เลยค่ะ ฉันบริสุทธิ์ใจ
ไม่เจอครับ
เห็นไหมล่ะคะ บอกแล้วว่าฉันไม่ได้เอาอะไรไป เชื่อใจฉันได้ค่ะ
คนต่อไปเชิญครับ
มันมาอยู่ที่ฉันได้ยังไงอะ ฉันไม่ได้หยิบออกมาจริงๆนะคะ
ยายหัวขโมย จับได้คาหนังคาเขาแล้ว ยังจะปฏิเสธอีกเหรอ ฮะ ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยไม่ได้หยิบมันออกมา แล้วมันจะไปอยู่ในกระเป๋าเธอได้ไง
นั่นน่ะสิ ถ้าฉันไม่ได้หยิบออกมา แล้วของมันจะมาอยู่ในกระเป๋าของฉันได้ยังไง นอกจากจะมีคนเอามาใส่ในกระเป๋ากระโปรงของฉัน
นี่ยายบ้า แกจะมากล่าวหาฉันได้ยังไง ฮะ ใครเขาจะไปเชื่อแก กล้องวงจรปิดก็ไม่มี
คุณไอซ์คะ ฉันไม่ได้ขโมยสมบัติของคุณไอซ์จริงๆนะคะ ฉันสาบานให้ฟ้าผ่าได้เลยค่ะ คุณไอซ์ต้องให้ความยุติธรรมกับฉันนะคะ คือฉันรู้อยู่แล้วอะค่ะ ว่ามันเป็นการทดสอบจิตใจอะฉันจะหยิบออกมาทำไม
ก็เพราะว่าแกคิดว่าในห้องนั้นน่ะ มันไม่มีกล้องวงจรปิดไง
เอาเลยครับ ไม่ต้องทะเลาะกันครับ ถึงแม้ว่าห้องนั้นจะไม่มีกล้องวงจรปิดก็จริงครับ ผมก็มีวิธีพิสูจน์ครับ ว่าใครเป็นคนหยิบทองนี้ออกมา
หมายความว่าไงคะ ก็ ทองมันอยู่ในกระเป๋ายายคนเนี้ย มันก็ต้องเป็นคนเอาไปสิคะคุณไอซ์
รบกวนคุณแบมือให้ดูหน่อยสิครับ คุณด้วยครับ
ก็ คุณไอซ์ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่ได้เอาไป เฮ้ย มือฉันทำไม
ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ เพียงแค่ว่าทองเนี่ยมันเป็นทองปลอมที่ผมเพิ่งพ่นสีไป แล้วมันก็ยังไม่แห้งดีนะครับ มันก็คงไม่แปลกหรอกนะครับ ว่าสีทองอ่ะมันจะติดมือคนแรกที่หยิบมันออกมา
นี่เธอใส่ร้ายฉันจริงๆด้วยอะอยากได้งานอะก็แข่งกันที่ความสามารถสิ ไม่ใช่ใช้วิธีสกปรกแบบนี้
เสียใจด้วยนะครับคุณแอน คุณไม่ผ่านการคัดเลือกเป็นสาวใช้ที่นี่ครับ เชิญออกไปจากบ้านผมได้แล้วครับ ก่อนที่ผมจะแจ้งความคุณข้อหารักทรัพย์
ฉันทำขนาดนี้แล้วเนี่ย ฉันยังแพ้แกอีกเหรอ ฮะ
ไม่นะ ถ้าเธอไม่ทำแบบเนี้ย เธออาจจะชนะไปแล้วก็ได้ แต่เสียใจด้วยนะ เธอพลาดเอง
ไม่ต้องมาแสดงความเสียใจกับฉันหรอก ฉันไม่รับอย่า
พวกแกนั่นแหละ
ต้องเสียใจที่ไม่รับฉันเข้าทำงาน
ยินดีด้วยนะครับ แม่บ้านคนใหม่เงินเดือนหนึ่งแสนขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ผมไว้ใจและเลือกคุณมาทำงานที่บ้านหลังนี้
ตกลงคุณรับฉันเข้ามาทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันสัญญาเลยนะคะ คุณไอว่าฉันเนี่ยจะตั้งใจทำงานให้สมกับเงินเดือนหนึ่งแสนเลยค่ะ